ปลากระโดดเอามาจับ
ให้มานี่นะให้มาเลือกปลาน่ะหญิงเอ้ยหญิงฟังไหมแม่พูดฟังไหม ไม่งั้นกลับบ้านปะเดินกลับเลย
ลงมาลงให้มันติดอยู่เลย
เดี๋ยวนี้ ไป พูดยากแล้ว ไม่ชอบนะ
วัดช่องวัดช่องวัดเฮ้ยนายกดัก
หืม
โอ้
มาจูไงจูเจ้า
ยนี่คุณไรโหยทองนุชไร
แม่นี่คือปลาอะไร
พอดี
ปลากระดูก
หน่อยนู่น นู่นปลาตาสองตัว น่ะปลามอมันโดดน่ะ แล้วมาถึง มันจะมาถึงเยเรนแล้วน่ะ มาสกัดข้างหน้าเลยน่ะน่ะน่ะถึงแล้วน่ะ สองตัวตะกี้เนี่ยได้ไหม ตา
นี่ ก็
นี่บัดตรงไหนตาแล้วก็วิดน้ำมันจะได้จับง่ายๆ
ฮะ
อันนี้น้ำมันเยอะมันจับยากไงมันอยู่ในน้ำอ่ะ เหมือนวันก่อนอ่ะมันอยู่ในน้ำมันจับยาก มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยมันจับไม่ได้
อันนี้ก็ปลากระดิ่ง
โอ้ยรำดีเป็นต้นข้าวแล้วเกียดเนาะ
แมงอะไรเนี่ย ไอ้นี่คือแมงอะไรหรอ
ได้แล้ว
แมงที่อยู่ในน้ำหรือเปล่า
ยืดมีไหมฮะ
ปีอุ้ยตาย กุ้งรับสื่อ
ตาไม่ ไอ้นั่นน้ำแฉะๆไม่งั้นเดี๋ยวมันก็แห้งตายอ่ะ
เล่นดินก่อน แม่เจ้าของไว้แล้วเหรอ
หนีเจ้าของเขาก็นอนอยู่นี่
ไหน
นั่นไงเจ้าของเขาจับปลาใส่กระดงแล้วนะ
ก็ตายอ่ะ
อยากจับอ่ะอยากจับลงน้ำอ่ะ
บอกว่ายากหรอก
ไม่ถึงก็อยากโจ้โตข้างๆดูเรื่องจ้องอะไรอยาก เรื่อง
จัก
ก็อยากโจ้
หมดเลย เรือฟองจุยเรือ
เจ้ามือเรื่องนี่ว่า
โอ้แฉะ
เรื่องเองจริงรักนี่นะย่องนะมันย่อเองมือเรื่องละ
อันนี้คือปลา
นู่นไปตรงนู้น
จึ๊บ เย้
มีแมงไอ้นั่นด้วย
แมงอะไรบ้ามา อุ้ย ปลาช่อน
โน่นโน่นแม่ตรักซอยก็ค่อยนะ
เย็น
อืม
เราลูกเราฟังข้างง่ายได้ที่เราต้องลุกเลย
มันรื่นเด้อ เกิดยายก็มา
โอ้ แม่แมงอะไรอ่ะยายแมงอะไรอ่ะ
แม่อะไรก็กินได้เลยนู่นโยนใส่ถังเลย
เออนี่เหรอ
ไม่ต้องไปอันนี้ไว้
ไม่ต้องเอามัน
อันนี้ไม่ต้องเอา ยายไม่กินหรอกไม่มีฟันเคี้ยวมันแข็ง
ไปกันจง
เจ้ากระดักตัวหน้ากัดคืออยู่กัดกระบาลคืออยู่
โอ้ ปลาช่อนนี่นะ โอ้ปลาอะไรเนี่ย
บ้านไหนได้นู่นปีโกลนู่นไอ้โปโป้เพื่อน
โอ้คือ นี่คือว่าแน่
บอกว่าได้มีโกลมัน
นี่ลูกหกเลย